อีกอย่างหนึ่งนะแต่มันก็ไม่น่ามาตายทีเดียว3คนนะใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ยูริแล้วก็แจง
เมียที่หน้าตายเนี่ยเมียนครเนี่ยหน้าตาย
โอ้ยไม่มีทางตายหรอกกูลองมาหลายวิธีแล้ว มึงมีสักวิธีไหมกูยืมหน่อย
โอ้โหนี่เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ผลแน่
อะไรอ่ะ
ปืนสักกระบอกนะ เล็งไปที่หัวนมข้างซ้าย นัดเดียวตายสนิท
กูลองแล้วกูยิงแล้ว
ตายไหม
ไม่ตายก็เมียคุณนมห้อยมาขนาดนี้อ่ะ
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
เข้าพุงอะดิ
ชีวิตนี้ผมไม่อยากอยู่อีกแล้ว
เอางี้เดี๋ยวทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง
พี่หนูพาผมไปบวช
คนตายแล้วก็ตายไป
พาผมไปบวช
แต่มึงต้องอยู่สู้ชีวิตต่อชีวิตต้องเดินต่อ
ผมไหว้เลยครับผมไหว้แล้วพี่
ไหว้ทำไม
เอาออกมาเลย
นี่ นี่นี่
เอาผมไปบวช
นี่คือน้องคนนี้เลย ที่ผมจะเอา
มายืนตรงนี้แล้วน้องไปยืนนู้นมึงมานี่สิ